โอเค สวัสดีครับ ผมช่างนุ วันนี้เราก็จะมารีวิววิธีการปรับ ความองศาหลังติดตั้ง หรือวิธีการตรวจเช็คหลังติดตั้งแล้วนะครับ อันนี้ลองมาดู อันนี้จะเป็นขารุ่น SW-01 นะครับ ลองมาดูเลย ตัวนี้นะครับ ก่อนติดตั้งเนี่ย เราแนะนำว่าเราต้องดูระยะที่เราต้องการจากพื้นขึ้นมาเสร็จ เราสามารถวัดจากระยะ ขึ้นมาเสร็จใช่ไหมครับ เราก็วัดจุดติดของเพจ อย่างตัวนี้ขึ้นมาสัก เจ็ดสิบห้า เพจอีก ยี่สิบสอง จุดติดตั้งก็อยู่อย่างนี้ หลังติดตั้งนะครับ สิ่งที่แนะนำต้องควรตรวจเช็คก็คือ การปรับองศาให้แค่ตึงมือ จุดล็อกเรียบร้อยไหมนะครับ แล้วก็ดูจุดยึดต่างๆว่ามีความ ลื่นมือหรือใช้งานค่อนข้างสะดวกไหมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ หลังติดตั้งเสร็จขารุ่น SW-01 เนี่ยลูกค้าจะค่อนข้างก้มยาก ถ้าสมมติไม่เงยอย่างนี้ ไม่แนะนำให้อย่างนี้นะครับ เรามีวิธีเคล็ดลับที่ง่าย จับข้างล่างกับข้างบน ข้างล่างยก ยกขึ้นแล้วดันเข้า ข้างบนดึงหาเรานะครับ วิธีการอย่างนี้ เดี๋ยวนะ ยกแล้วดันเข้าอันนี้ดึงหาเรานะครับ เวลาโยกเข้าก็จะง่ายหน่อย นะครับ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเข้ามาก่อนเสร็จแล้วก็ นะ และที่สำคัญ ในกรณีถ้า ระดับ ไม่มีความ balance เราก็สามารถ ยกกลับแล้วก็ล็อกดุมข้างหลังได้นะครับ อันนี้เรียบร้อย นะครับ ถ้ามีข้อสงสัยยังไง ลองทักทายมาถามในเพจนะครับผม ยินดีให้บริการครับช่างนุ